สวัสดีครับ วันนี้ช่องถ่ายไปใจชอบเที่ยวครับ วันนี้จะพามาเที่ยว บนภูเขานะครับ ในตำบลเขารูปช้างครับ เป็นเขาเทวดาหรือเขาเทียมดานี่แหละครับ แต่อยู่ฝั่งตะวันตก ของภูเขาครับ ทางขึ้นก็จะลาดชันแล้วก็ขรุขระหน่อยนะครับ วันนี้จะพาขับรถไปเที่ยวไร่พวงทองครับ
ไปทางไหนพี่เจน
นี่คือ บรรยากาศระหว่างทางยังไม่ถึงไร่พวงทองนะครับ แต่ก็จะมีจุด ชมวิวให้ถ่ายรูปสวยๆครับ จะเห็นวิวของเมืองสงขลา เกือบทั้งหมดเลยละครับ สวยมากครับ แล้วก็จะเดินทางกันต่อครับ เหลืออีก หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร ก็เดินทางต่อครับ เป็นทางขรุขระขึ้นภูเขานะครับ วันนี้จะใช้มอเตอร์ไซค์ในการเดินทางครับ ทางก็จะเป็น ป่าบ้าง เป็นภูเขาหินบ้างครับ ผ่านสวนยาง และ ก็สวนผลไม้ของชาวบ้านครับ ระยะทางรวมๆก็ประมาณ สามถึงสี่ กิโลนี่แหละครับ ก็จะมี นักท่องเที่ยวล่ะครับ หรือว่านัก ออกกำลังกายเดินทาง เดินวิ่งขี่จักรยาน ใช้เส้นทางนี้แหละครับ บางคนก็เดินขึ้นไปเลยนะครับ บางคนก็มีมอเตอร์ไซค์ครับ นี่คือสถานที่ที่เรา เดินทางมาถึงแล้วครับ ไร่พวงทองนะครับ วันนี้วันเสาร์อาทิตย์ จะมีนักท่องเที่ยวเยอะหน่อยครับ ที่นี่ก็จะมี คล้ายๆเป็นโฮมสเตย์นะครับ หรือว่ากางเต็นท์ ให้นักท่องเที่ยวได้มาค้างคืนที่นี่ได้ครับ นี่คือบรรยากาศตอนเช้าครับ ก็จะมี ผู้คนเยอะแยะครับ มีขายอาหาร เช้าๆนะครับ บรรยากาศ อากาศเย็นสบายครับ
น้ำเสียอะไรเดียว
จะเห็นว่าอากาศเย็นสบายครับ เพราะอยู่ฝั่งตะวันตกของภูเขาครับ นี่คือวิว ทิวทัศน์ ด้านฝั่งตะวันตก ของอำเภอเมืองสงขลา พวงทองแคมปิ้งครับ ไร่พวงทอง ก็จะเป็นฝั่งแถวห้าแยก พะวงนะครับ ภาพนี้ก็จะเป็น เขาแดงนะครับ ฝั่งเขาแดงครับ มองไกลๆ จะเห็นกยอและก็สะพานติลสุรานนท์ทั้งสองฝั่งเลยครับ นี่คือฝั่ง ตำบลพะวงนะครับ มองไปถึง เห็นเกือบถึงหาดใหญ่ครับ ช่องถ่ายไปใจชอบเที่ยว ขอเรียนเชิญทุกท่านมาเที่ยวได้นะครับ ถ้าชอบกดติดตาม ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะได้นำเสนอ สถานที่ท่องเที่ยว ใหม่ๆ หลายๆที่อีกครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ช่องถ่ายไปใจชอบเที่ยว สวัสดีครับ